สวัสดีกันยามเช้านะครับ วันนี้เอาดินมาถมนะครับ พ่อใหญ่ดมเอาดินมาเสริมในสวนนะครับ ดินหน้าดินนะครับ เรียกว่าซื้อดินมาเสริมนะครับ ตรงที่ปรับสวนไว้นะครับ น่าจะหลายคันรถอยู่นะครับ รถละ 170 บาทนะครับ ไม่รวมค่าเกรดนะครับ ต้องรถไถดันนะครับ ไม่รวมค่าดันดินนะครับ นี่ครับ มันต้องตกต้องแต่งนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ โดยน้าชัดนะครับ วันนี้เอาติดต่อมาให้นะครับ ที่อยู่ข้างบ้านนะครับ น้าชัด ลงแล้วนะครับ
ยังอีกเที่ยวนึงว่าต้องตก
ประมาณ 30 คันรถนะครับ ถ้าไม่พอยังไงก็จะเสริมอีกนะครับ รถคันนี้เสียนะครับ น่าจะเกียร์พังดั้มไม่ได้นะครับ ก็เป็นอุปสรรคในการทำงานตรงนี้นะครับ นี่ครับ ค่าเกรดแล้วก็ปรับที่ไว้จะปลูกพืชนะครับ ปลูกผักนะครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ถมไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่เมื่อวานไม่อยู่ ตรงนี้เอาให้เท่าระดับเดิม เพราะว่ามันทรุดลงนะครับ แล้วก็น้ำมันนอง มันปลูกพืชปลูกผักไม่ได้นะครับ ก็ต้องเสริมด้วยดินหน้าดินนะครับ นี่คันละ 170 นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ย ที่บ้านผมนะครับ 170 นะครับ ดิน ประมาณนี้นะครับ มันต้องตกต้องแต่งนะครับ ถนนด้วยนะครับ ทำให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ก็จะได้ระยะยาวๆ นะครับ ความยั่งยืนของการปลูกผักปลูกพืชนะครับ ไว้กินเองหมุนเวียนนะครับ ลงทุนระยะหนึ่งนะครับ แต่ก็ได้ระยะยาวนะครับ ลงทุนในระยะ ก็ต้องลงทุนนะครับ แต่ว่ามันจะคิดว่ามันจะคุ้มในระยะยาวๆ นะครับ นะครับ ดินใช้รถไถนะครับ จะดันเข้า ตรงนี้ก็ยอมสละแล้วปลูกใหม่นะครับ ตรงต้นกล้วยนะครับ ตรงนี้ ดันให้มาถึงตรงนี้เลย โอ้ ทุเรียนต้นนี้น่าเสียดายนะครับ ก็จะถมเลยนะครับ เข้ามาถึงประมาณนี้นะครับ อันนี้กล้วยหอมปทุม มุกกำลังงาม เดี๋ยวปลูกใหม่นะครับ ปีหนึ่งก็ได้ผลแล้วกล้วยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ วันนี้ออกมาสวน แล้วก็มาถ่าย มาให้เห็นถึงการปรับที่นะครับ ถนนก็ปรับใหม่นะครับ ประมาณ 2 งานกว่าๆนะครับ ที่จะถมตรงนี้นะครับ ไว้ปลูกบ้านก็ได้นะครับ ถ้ามีทุนนะครับ แล้วก็ปลูกผักหมุนเวียนตลอดทั้งปีนะครับ ลงทุนน้ำระบบน้ำนะครับ ถ้าทำนาก็จะได้ประมาณสัก 10 กระสอบปุ๋ยนะครับ ประมาณนะครับ อันนี้ถ้าปลูกผักปลูกพืชก็จะน่าจะหมุนเวียนได้เร็วกว่าทำนาเพราะว่าทำนาปีละครั้งนะครับ ก็เลยลงทุนระยะยาวนะครับ เป็นโปรเจกต์ของพ่ออยู่นะครับ ผมก็เป็นหน่วยเสริมนะครับ ตรงนี้ครับถนนนะครับ ถนนทางเข้ามาก็เสริมดินด้วยนะครับ ตอนนั้นพ่อใหญ่ดมให้เขามาขนไม้ยูคาก็ทำให้ถนนทรุดโทรมนะครับ นี่ก็มาปรับใหม่ อันนี้ก็ต้องใช้ดินเพิ่มนะครับนี่หลายคันรถอยู่ถมมาแล้ว2นะครับ แล้วก็ มีรั้วนะครับรั้วทำเองนะครับเนี่ยตัดไม้ในนานี่แหละมาทำเป็นรั้ว เพราะว่ากันต้นไม้นะครับ ให้มัน โตนะครับอันนี้ก็กันต้นไม้นะครับรั้วนะครับ ให้ปลูกต้นไม้ ต่อไปหน้าฝนก็จะปลูกไม้เลื้อยได้นะครับทำเพื่อ ป้องกันต้นไม้นะครับ นี่ครับ ถนนนะครับ ผมทำกับพ่อนะครับใช้งบประมาณ 400-500 บาทนะครับ ซื้อแต่ตะปูนะครับตรงนั้นก็ตัดไม้เองหมดนะครับ โปรเจกต์ของพ่อใหญ่ดมโดยพื้นฐานฝีมือช่างเก่านะครับ ก็จะได้ถนนแบบ ประมาณนี้นะครับ ล้อมด้วยรั้วไม้นะครับก็ถือว่าถ้าลงทุนก็เป็นหลายหมื่นนะครับ แต่ เราก็ใช้วิธีทำเองไปก่อนนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนิดละหน่อยวันละชั่วโมงนี่จนเสร็จนะครับ วนไปวนมาน่าจะหลายร้อยเมตรอยู่นะครับนี่ เพราะว่าสองฝั่งเนาะเพื่องเนาะ พ่อใหญ่ดมในสุดยอดเลยทำได้ไง <laughs> เป็นคิดให้แล้วเราก็เป็นคนไปทำเสริมนะครับโอ้ยลมแรงนะครับ วันนี้ที่ศรีสะเกษ เป็นบรรยากาศ ของการปรับพื้นนานะครับสำหรับในวันนี้ปรับสวนหัวนานะเรียกว่าปรับสวนหัวนาจะได้ปลูกผักอย่างเป็นโปรเจกต์ของ ครอบครัวนะครับ ที่จะได้ทำเกษตรร่วมกันในวันนี้นะครับ สู่ความยั่งยืนนะครับในการปลูกผักกินเองนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ทางเพจและก็ทาง YouTube ของนิคมออนทัวร์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ